สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ หลวงพ่อชุมพรสันตะสีโลท่านก็ได้ขึ้นบนศาลาการประเรียนแล้วนะครับ วันนี้มีญาติโยม คณะทัวร์คณะใหญ่เลยนะครับ มาจากอบต.บ้านไร่อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี มาที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ เข้ากราบนมัสการหลวงพ่อครับ นะครับ คือคณะทัวร์ที่มานะครับ
เดี๋ยวโยมถวายสังฆทานกันก่อน ถวายแล้วก็ เราจะนั่งอยู่ที่เดิมแหละเดี๋ยวพระอาจารย์จะเดิน ประพรมน้ำมนต์ให้ เพราะว่าคนเยอะ จะเดินประพรมน้ำมนต์ให้แล้ว ก็เราก็มารับ วัตถุมงคล แล้วก็ รับพร รีบไหม ไม่รีบไม่รีบก็ร่วมรับประทานอาหารต่อ
มาแล้วน่ารักมาก ครับ สวัสดีครับ
ถ้ารีบก็ไม่ได้
แต่งชุดหล่อจังเลย
ได้รีบ
สวัสดีครับ
รีบอยู่ใช่ไหม ฮะ10 โมง 10 โมงนี่ก็ ประมาณนี้อาจารย์ก็จะรับอาหาร
น้องเจเจ
ถวาย
น้องเจเจ
พระอาหารประมาณ10 โมง แล้วก็รับศีลรับพรพร้อมกันไปเลยดีไหม หรือจะรับพรก่อน มาเข้ามารับถวายสังฆทานกัน
ถวายสังฆทานนะครับ หัวหน้าคณะทัวร์ ที่มาจาก จังหวัดราชบุรีนะครับ
เดี๋ยวลุกเดินเลยนะลุกเดินเลยลุกเดินเลยจะได้สะดวก ลุกเดินเลยจะได้สะดวก นะลุกเดินเลย ถวายแล้ว ร่วมรับประทานอาหารกันจะดีอยู่ เย็น ทานข้าวกันมา ลุกเดินเข้ามาเลยลุกเดินเข้ามาเลย ว่าคนเยอะ เราต้องทานอีก โอ้คณะรอคิวแล้วมัน ในรอคิวที่จะคุยก็มีอยู่มาน้อยกว่าเนี่ย วันนี้ก็มีพระลูกวัดหนึ่งหลวงตาท่าน ติดกิจนิมนต์วัดป่าดอนชาติโยมที่อยู่สมุทรปราการมา นิมนต์ไปรับสังฆทานที่นั่น พระลูกวัดอันนี้เรา พระอาจารย์ก็ รู้ว่าหมู่คณะเราจะมาก็ได้อยู่วัด ดังนั้นก็ ไปรับ เขานิมนต์ไปรับสังฆทาน วัดป่าดอนชาติไม่ได้ไป ก็ให้พระลูกวัดไปก็ได้อยู่รูปเดียวในวันนี้
สาธุบุญด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนี่คือญาติธรรมที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะ ด้วยรถ บัส3คันรถจากอบต.บ้านไร่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เสื้อที่ใส่ก็จะเป็นลายเดียวกันหมดเลยเป็นลายผ้าขาวม้านะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของตำบลนะครับ ที่มานี่ก็เป็น ผู้นำชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับมาศึกษาดูงาน มาทำบุญที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถวายซองปัจจัยถวายสังฆทาน กับหลวงพ่อ แล้วก็เขียนในสิ่งที่เรา ต้องการความสำเร็จ ให้กับหลวงพ่อได้ไปอธิษฐานจิตให้ด้วยนะครับ
เข้าทีละสองท่านก็ได้นะครับ คนหนึ่งพานนู้นคนหนึ่งพานนี้นะครับ
ก็ถวายนี่แล้วอาจารย์พรมน้ำมนต์อาจารย์จะไป นั่ง จะเดินเลยพรมน้ำมนต์เลยจะได้ทั่วถึงกัน จะได้ทั่วถึง อาจารย์
ถวายสังฆทานนะครับ แล้วหลวงพ่อก็จะพรมน้ำมนต์ให้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับที่มีคณะทัวร์ที่เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น มาที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ ที่มากันเป็นหมู่คณะ แล้วก็มาเป็นรถทัวร์รถบัส ทั้งหมด3คันรถนะครับ นะครับ เป็นคณะทัวร์บุญจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
นี้ก็ได้นะครับ
อบต.บ้านไร่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
พานนี้ก็ได้พานนู้นก็ได้นะครับได้สองพานเลยนะครับ วางได้สองพานเลยนะครับ
มาด้วยชุด ผ้าลายผ้าขม้าเป็นผลิตภัณฑ์ ของตำบลบ้านไร่นะครับ
เข่าไม่ดีไม่ต้องนั่งก็ได้นะครับ
สาธุบุญด้วยนะครับขอให้ทุกท่านที่เดินทางมาทำบุญในวันนี้ก็ได้รับความสำเร็จ ดังใจปรารถนานะครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
วางได้สองพานเลยนะครับพานไหนก็ได้นะครับ
หมดหนี้กันทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอให้เดินทาง กลับโดยสวัสดิภาพนะครับ
ถวายเสร็จออกด้านนี้ก็ได้นะครับค่อยวนไปด้านหลังนะครับจะได้ไม่สวนกันนะครับ
มาดู บรรยากาศในการถวายสังฆทานถวายซองปัจจัย
เชิญครับ วางได้ทั้งสองพานเลยนะครับ
กับหลวงพ่อชุมพรสันตสีโลในวันนี้นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ เป็นอีกหนึ่งวันของประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับของวัดป่าอรุณธรรม ที่มีภาพแบบนี้การมาทำบุญเป็นหมู่คณะแบบนี้ที่ใหญ่ที่สุด มา 3คันรถบัสนะครับ
ด้านนี้ก็ได้นะครับเชิญครับด้านนี้ก็ได้ครับ
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ หลังจากถวายสังฆทานเสร็จหลวงพ่อก็จะพรมน้ำมนต์ให้ กับญาติโยมที่เดินทางมา ทำบุญในวันนี้ด้วยนะครับ ถวายสังฆทานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สาธุบุญด้วยนะครับกับทุกท่านเลยในวันนี้นะครับ